กราบสบายดีพี่น้องกราบสบายดี FC ทุกท่านเด้อ มื้อนี้มาพบพ่อๆกับ ดาวเรืองคือเก่าพี่น้องเอ้ย
สบายดีพี่น้องสบายดีเด้อพี่น้อง กำลังลงคลิปอัน อ่อนมาพี่น้องเอ้ย เราทำอะไรอยู่เรารู้ตัวเองดีเนาะ แบบเพื่อว่าบ่มีไผฮู้ดีส่ำว่าตัวเราเองเนาะเราสิเฮ็ดหยังก็ตามไผสิเว้าหยังก็ตามเนาะพี่น้องเนาะ
แตงเวลาทงสีพัน
แล้วว่า
เอาบ่อีแม่อยากบ่อยาก
เอา
เอาไหมเฮาสิซื้อซอยนี่ เอา3ถุง10เป็นหยังวะ
เอาได้เลย
เอา <laughs> อย่าเจ้าคันเลาะ
แม่นนะครับผม
ซื้อซอย ซื้อหมักแตงซอยเพิ่นพี่น้องเอ้ย3ถุง10,000จะเอามื้อตอนย่ามื้อแลงพี่น้องเอ้ย
มันตอนของข้อย
ถึงบ่าวไก่สิบ่ให้เฮาเมื่อแต่เฮาก็ต้องหน้าด้านพี่น้อง
จักสิเมื่อยนั่นบ่เมื่อดอกสิเมื่อเฮ็ดหยัง
ขอมือด้วย
บ่ เออพี่น้องเอ้ยใกล้สิเมื่องานแต่งบ่าวดาวเนาะพี่น้องเนาะหลายคนก็มีคำถามเนาะแล้วก็มีคอมเมนต์นำเนาะใน YouTube นำ บ่าวดาวบ่ได้เชิญบ่ว่าซั่น เพิ่นเชิญพี่น้องเนาะเพิ่นเชิญไปผูกแขนเนาะแต่ การนั่นเฮ็ดอยู่เฮ็ดกินเฮ็ดเวียกนี่เพิ่นก็รู้อยู่เนาะว่า มันก็ ไกลเนาะหรือว่าเราก็ ไกลเติบเนาะถ้าเป็นนั่นเรือนนั่น เขาอั่นไอ้บอยหรือว่าหลังสีเขียวน่ะเออบ่มีปัญหานะอยู่ไสก็ต้องได้ไปอยู่แล้วนะเพราะว่า ไกลอะ เป็นญาติกันกับเขาไอ้บอยเนาะ ลงคลิปก่อนเล่าเรื่องบ่ต้องเมื่อนำเด้อนางเด้อเดี๋ยวอ้ายสิเมื่อคนเดียว
ไม่ได้
อ้าว
เนี่ยซื้อหมักแตงมาตอนยาพี่น้อง3ถุง
หาเรื่องอยากเมื่อเจ้าน่ะอย่าเว้านะ
ข้อยนอนบ่หลับ
โอ้
เจ้าก็ฮู้ว่าข้อยนอนบ่หลับใส่จะเมื่อตอนเช้าซะ
บ่
ฮะ
บ่
นี่
มันข้อยสิเมื่ออั่นให้มันย้านบ่ทันตอนผูกแขนยามเช้าเนาะ
อือหือ ข้อยก็จะเมื่อนำเนาะ ข้อยก็นอนบ่หลับมื้อแลงเจ้าก็ได้มารับข้อยคือเก่าเจ้าเมื่อบ่ฮอดชั่วโมงเนาะฮอดบ้านน่ะ เจ้าก็ได้มารับของข้อยคือเก่า ดองเฮากะ ใกล้เลยพี่น้องเอ้ย น่า จะบ่ไกลเดือนนี้แหละ เดือน2ลาวนะเฮ้ยเนาะ
อืม
น่าจะบ่ไกลเดือน2ลาวพี่น้องเอ้ย ก่อนอื่นก็เฮืองก็ขอขอบใจเนาะขอบใจเอื้อยอ้ายเนาะที่อยู่ทางเมืองนอกบ่เฮ้ยเอื้อยบ่
อืม
ฝากเงินมาให้มื้อเช้านี้เนาะฝากเงิน มาซื้อเครื่องให้อัน สาวสุยบ่เฮ้ย
อืม
ฝากเงินมาซื้อเครื่องให้สาวสุยเป็นจำนวนเงิน100เหรียญพี่น้อง3,000 บาท และกาให้ว่าเลยอยู่
ว่าเอาแล้วสิเป็นหยัง
และการ
ให้ไก่
เพิ่นพาเงินมาผูกแขนเฮาอัน
สวยไก่แล้วว่าไงคือสวยไก่สวยขาคันนะขาสินสอดเนาะ
แม่น เพิ่นพาเงินมาให้เฮาผูกแขนเฮานะ200 200มันก็ตกประมาณ
3,000ปลายเอ้ย6,000ปลาย
6,400นี่แหละพี่น้องเอ้ยรวมกันก็พอดีเป็น9,600ทั้งค่าเครื่องเนาะ
6,600 6,600 3,300เนาะ
9,600ทั้งค่าเครื่อง300
บ่แล้ว3,300หรือ100ใน3,300
เออก็9,900
9,900
ก็รวมกันก็เพิ่นผูกแขนเฮาก็พอดีไปเป็น9,900พี่น้องป้าพี่น้องเอ้ยเลขงามแท้ๆขอบพระคุณหลายๆเด้อเอ้ยเด้อ ขอบพระคุณเอ้ยหลายๆเนาะ กะดีใจเนาะแล้วก็ ดีใจหั่นแหละ ที่เอื้อยเพิ่นเห็นเฮาแบบ เป็นลูกเป็นหลานนั่นนี่นะเนาะก็ดีใจขอบคุณเอื้อยอีกเทื่อนึงเด้อ กำลังสิกลับบ้านนำบ่าวไก่พี่น้องเอ้ยกำลังสิออกไปซื้ออัน ซี้นหมอกซี้นหมูมาต้อนย่าพี่น้อง
โอ้ยบ่ได้กลับเด้
อย่าพูดอย่างนี้นะ อย่าพูดอย่างนี้
ข้อยสิกลับผู้เดียว
บ่ได้
โอ้ยมื้ออื่นเจ้าสิ
เจ้าบ่ฮักข่อยนะเจ้าคือเว้านะ
บ้าบ่ไปเวียกเนาะข้อยสิไปอั่น ถ่ายคลิปนำเนาะ
บ่ให้เมือนำพี่น้องเอ้ย น่ะกูซื้อหมักแตงเนี่ยสิมาต้อนย่านี่สามถุงผู้
หาเรื่องจัง
บ่ไก่บ่ให้เมือนำพี่น้อง เอาเงินมาแทน10,000สามถุง เจ้านะ มีแต่บ่อยากให้เมือบ่อยากให้เมือ หมู่ก็นอนบ่หลับแล้วตอนค่ำก็นอนบ่หลับอีหลีเลย เจ้าบ่อยู่นำนะ
ยังสิบ่รับ
เจ้าได้มารับข้อย
โอ้ยว่าสิมาหาไปได้เนาะ มื้ออื่นมันสิเสียเวลาเปิดร้าน หาเงินหาคำเนาะ
เจ้าก็พาวมา9 โมงก็มาเปิดร้าน
เออสิฟ้าวมาดอก
บ่แล้วพาวมากับข่อยนี่แหละมาเปิดร้าน
บ้าบ่
มันคนละเรื่องแล้ว อืมหมู่นอนบ่หลับเจ้าก็ฮู้อยู่ข้อยนอนบ่หลับ
อืม
หมู่สินอนไห้หมดคืนแล้ว
ขี้
ขี้ยังเทื่อก่อนหมู่ก็ไห้
ไห้ด่าง
เพิ่นน่ะบ่อีตนหมู่เพิ่นมีแต่อยากเมือปะ
เจ้าก็นอนกับลูกเด้
นอนกับลูกก็บ่คือนอนกับผัวเนาะมันนอนบ่หลับ
หือ ก็สิบ่คือ เจ้ากอดลูกท่า มื้อต่อมาข่อยกอดข่อยก็ได้
ไม่ได้ เจ้าได้ลบมาหาข่อยเดี๋ยวข่อยสิโทรนำเจ้ามืดคืนค่ะเบิ่ง เจ้าขึ้นดีๆ เจ้าสิบ่ให้ข่อยเมื่อนำนะเฮ้ยเอ้ย
โอ้ยเสียเวลาเฮ้ย เสียเวลาหาเงินเปิดร้านยามมื้อเช้านะ
โอ้ยยามมื้อเช้าเจ้าก็มาแต่เช้า
หมอ
สบายดีปะลุงไหนไอ้อ้วนไอ้อ้วนเป็นนกกระจอกเทศนะ เอาสบายดีปะลุงนะ
สวัสดีป่าลุง
ป้าทองจากที่ใหญ่แท้นี่เนาะ
กินหลายอะ
เอาไปเฮ็ดอีหยังปากนะ ปากคือเป็นนั่นน่ะเบิ่ง ไปเฮ็ดอะไรเฮ็ดใหม่เนาะเฮ็ดใหม่เนาะ
ตัวทั้งๆอันนี้นะมันแห้งแล้วมันติด
อ๋อไอ้อ้วนหอมนะเจ้าสิเมื่อนำบ่
มือ
ไอ้อ้วนบ่ต้องเมื่ออยู่น้ำเถา
บ่เมื่อก็ยาว เจ้าก็บ่ต้องเมื่อ อยู่นำลูก
ฉันขาดเธอไม่ได้ บ่ได้
ได้
บ่ได้เลยบ่ได้ ก็บอกไปก่อนรถจะได้รถมาหับข่อย
เฮ้ย ก็เป็นบ้าบ่นอนอยู่เนาะ
งั้นเจ้าบ่คิดฮอดข่อย
คิดฮอดคิดฮอดโอ้ย
คันคนคิดฮอดมันต้องบ่เว้าแบบนี้
คืนเดียวหนึ่งโอ้ยเฒ่า
คนคิดฮอดมันต้องบ่เว้าแบบนี้ พี่น้องมันตายมันคือเป็นนั่นนี่บ่เจ้าก็เป็นนั่นนี่นะ เออเนาะ
โอ้คืนเดียวนะ
ไปหาผู้สาวเหรอ
ผู้สาวใส่สิมีโอ้ย
ไปหาผู้สาว
ข้อยบ่อยู่ใส่ผู้สาวไหนดอก
ก็เมื่อนั้น ฉันจะเมื่อด้วยไม่ว่าเธอว่ายังไงฉันกระโดดขึ้นรถเจ้า เอาโอเคเอา
อืม
โอเค
บ่เพราะว่ามันมื้ออื่นมันสิเปิดร้านสวย
เอาสิไปซื้ออัน สินให้ย่านี่ย่าบ่มีสินใส่เพิ่น
ไม่อย่าหาเรื่อง
หาเรื่องนี้
บ่ต้องซื้อบ่ต้องซื้อดอก
ได้อิหยังนะ ซื้อแล้วเนาะพี่น้องเนาะ กินบ่สั่งให้ยา
บ่
เฮ็ดได้พี่น้องเอ้ยเบาไก่บ่ให้เมื่อซ้ำ
ทำยังไงก็ไม่ต้องได้กลับมันต้องไม่กลับต้องไม่กลับ
ยังมึงต้องไปกลับมึงต้องไปกลับยังเว้าไปทุกที่ เออเป็นนั่นเว้าแล้วกินนี่ว่าสิให้เมื่อ
เจ้า บ้าไผเว้าตอนไหนบ่ให้เมื่อ
เออบ่ได้เลยเจ้าน่ะเว้านี่นะ
เนาะ
ข่อย
เนาะ
แน่เจ้าสาวก็เฮ็ดแล้วข่อยนอนบ่หลับ
เจ้ากินยานอนหลับ
ข่อยนอนบ่ข่อยนอนบ่หลับเลย
เจ้าซื้อยานอนหลับให้ดอกเวลา
เออเนาะ บ่ มันก็ขึ้นคือเก่า
พูดไปถามใคร
ตัวได้ไหม
ไม่ได้อยากเมื่อนำโอ้ยพี่น้องเอ้ย ไก่บ่ให้เมื่อเนาะมื้ออื่นน่ะมันสิ ไก่คือสิมาคือสิสวยเนาะพี่น้องเนาะมื้ออื่นน่ะเพราะว่าเพื่อสิผูกแขน เพื่อที่ กินข้าวกินน้ำเนาะก็นั่งกินข้าวกินน้ำเนาะอยู่เถียงพู้นแหละบ่าวดาวพู้นแหละพี่น้องเอ้ย นั่งโอ้ลมกับหมู่คู่เนาะ ก็สิหลายเนาะ คนฮู้จักคนหยังกันล่ะ ไก่ก็สิซ้าหั้นล่ะพี่น้อง ประมาณนี้แหละเนาะ แต่อยากให้เพิ่นมาเปิดฮ้านไก่นะ ไก่อยากให้เพิ่นเปิดฮ้านแต่เช้ามื้ออื่นนะ แล้วไก่ก็สิแล้วหยังก็ประมาณเที่ยงหั้นแหละ ไก่ก็สิกลับมาเนาะ ไก่บ่ได้ไปเลยดอก ได้หยังน้อแม่ ถามเด้อ ได้ขายสองโตแล้วเอามาเงิน เอามา
แล้ว 100 หนึ่ง 100
เอามา
บ่ บ่ให้
โอ้ย หมอนี่ ถ้าเบิ่งพี่น้องว่าสิเอาเงินมาให้อยู่บ่ โอ้ เอาเงินน่ะ
เงินหยัง
เอามา
เท่าไหร่
มาขายเมื่อกี้นี่
สิโฮมให้เจ้า สิโฮมให้เธอ อ๋อ เอามาซะเงินหน่อยนะ เงินใบร้อยนะ ใบร้อยนะ เอามา เจ้าให้ใบ 500
น่ะ ก็สำเร็จแล้วนะ
บ่แม่น เงินเจ้าบ่ได้ฮอด 500
เออ เอามา
เอามา เอามา มึงพี่น้อง เอาละพี่น้อง สรุปว่าดาวเรืองได้เมือบ้านพี่น้อง
บ้า ไผเว้าให้
<laughs> เอา กำลังสิออกไปซื้อซี้นเนี่ย
อ๋อ ลาคลิปก่อนนะ เมื่อ
เอาละพี่น้อง คลิปนี้ก็สรุปว่าดาวเรืองได้เอาหมากแตงมาต้อนย่าพี่น้องเอ้ย พ้อกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อ อยู่ดีมีแฮงสุผู้สุคนเด้อ ขอบพระคุณหลายๆ เอื้อยอ้ายเนาะ ที่ฝากเงินมาผูกแขนดาวเรืองบ่าวไก่ ดาวเรืองก็ขอบคุณหลายๆ เด้อเอื้อยเด้อ สิบ่ลืมบุญคุณเอื้อยจักเทื่อดอก ขอให้เอื้อยสุขภาพแข็งแรงเนาะ และขอให้เอื้อยหน้าที่การงานเจริญก้าวหน้าไปเรื่อยๆ เด้อเอื้อยเด้อ กราบสบายดีเอื้อย สบายดีท่านผู้ชมนำเด้อ
สบายดีพี่น้อง